จิตวิทยาการขายผ่านการใช้สี รู้ไหมว่าสีเองก็มีผลต่อการตัดสินใจซื้อของลูกค้านะ วันนี้เรามาดูกันว่าสีแต่ละแบบอะมีผลยังไง สีที่ หนึ่ง คือสีแดง สีแดงเนี่ยจะเน้นเรื่องของการกระตุ้น เร่งการตัดสินใจ เราจะเห็นเลยว่าปุ่มโฆษณาหลายๆปุ่มอะจะเป็นสีแดง เช่น flash sale โปรโมชั่นต่างๆ สีที่ สอง คือสีส้ม เน้นเรื่องของการเป็นมิตร แบรนด์จะเป็นแบรนด์ที่สวยดึงดูดตาสำหรับแบรนด์ที่ใช้สีส้มก็จะเห็นพวก Shopee Fanta สีที่ สาม คือสีเหลือง เป็นสีที่ดึงดูดตาและกระตุ้นให้อยากรู้ แบรนด์ที่ใช้สีเหลืองก็จะเป็น McDonald's IKEA อย่างนี้ สีที่ สี่ คือสีม่วง เพราะแสดงถึงความหรูหรา ความลึกลับ และความคิดสร้างสรรค์ สีที่ ห้า เลยคือสีดำ ซึ่งมันจะแสดงถึงความหรูหราพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Chanel Nike Apple คำถามคือแล้วธุรกิจคุณควรใช้สีไหน จริงๆ แล้วมันขึ้นอยู่กับเป้าประสงค์ของคุณด้วย ถ้าวันนี้เราต้องการแตกต่างเรามี core value ของแบรนด์ที่แตกต่างกับคนอื่น ในตลาดเดียวกันอย่างเงี้ย ถ้าสมมติในแบรนด์ตลาดเดียวกันเขาใช้สีแดงกันหมดแล้ว เราต้องการทำให้แตกต่าง โดยการใช้สีอื่นๆอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้ อย่างที่บอกไปเลยสีมีผลต่อการตัดสินใจการขายค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ยลองมาใช้กันดู